ญาตสอบถามดรเสกสรรนะคะ ว่ามีข้อมูลงานวิจัยหรือข้อมูลเกี่ยวกับเกษตรยั่งยืนที่ ทางบุคคลทั่วไปสามารถจะเข้าถึงได้หรือมีการเผยแพร่ไว้ที่ไหนบ้างไหมคะ
ข้อมูลเรื่องของเกษตรยั่งยืนนะครับ จริงๆเราสามารถมาเว็บไซต์ของสถาบันก็ได้นะครับสถาบันเราเราก็มีข้อมูลที่ที่เผยแพร่อยู่นะครับ แต่ว่าต้อง เรียกว่าต้อง register เข้ามาว่าว่าว่าจะเอาข้อมูลอะไรนะครับ เราก็มีข้อมูลเกษตรยั่งยืนว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกพืชต่างๆนะครับ ก็จะมีข้อมูลว่า ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่ฮะเป็นเป็นรายชนิดเลยมีมีค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรกลเกษตรแล้วก็มีนะครับเครื่องจักรกลเกษตรนะครับ เช่นรถไถรถอะไรเงี้ยไถหนึ่งหนึ่งชั่วโมงปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่ ไถหนึ่งพื้น พื้นที่ฮะเป็นพื้นที่เงี้ยต่อต่อตารางเมตรเนี่ยมีข้อมูลนะครับ คิดว่าบางท่านอาจจะไม่ทราบเลยซ้ำไปว่ามีข้อมูลตรงนี้อยู่เราเอาไปใช้ได้เงี้ยอย่างอย่างเราไปถามสอบถามเกษตรกรเนี่ยเราจะถามตลอดเลยว่าในพื้นที่เกษตรนะฮะเขาเขาใช้เครื่องจักรกลเนี่ยเขาเขาเขาทราบไหมว่าปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่หรือว่าใช้น้ำมันเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ทราบเพราะว่าจ้างหมดจ้างเหมาฮะ ได้ได้ได้ข้อมูลมาคือเป็นเป็นหน่วยบาทใช่ไหมอ่าว่าหมื่นบาทต่อไร่เงี้ยได้หมื่นบาทมาคำนวณเป็นก๊าซเรือนกระจกก็ก็ไม่ถูกเพราะว่าหมื่นบาทนั้นอาจจะเป็นค่าน้ำมันอยู่สักสามสิบเปอร์เซ็นต์อีกเจ็ดสิบเป็นค่าแรงหรือค่าเครื่องจักรเขาเงี้ยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยถ้าเรามาขอข้อมูลตรงที่ที่สถาบันนะก็ก็อาจจะมีประโยชน์กว่านี่ครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็เชิญเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจเรื่องของข้อมูลเรื่องเกษตรยั่งยืนหรืองานวิจัยหรือว่า ประเด็นสอบถามต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็เชิญที่ทางสถาบันของเราได้เลยนะคะ ขออนุญาตด้วยเวลาจำกัดนะคะ ขออนุญาตอีกประเด็นคำถามหนึ่งค่ะ สอบถามทางพี่ศิริพรนะคะ อย่างเกษตรกรหรือผู้ที่ประกอบธุรกิจทางการเกษตรต่างๆค่ะ สมมติว่าถ้าเขามีกิจกรรมที่คิดว่าจะสามารถที่จะเคลมคาร์บอนเครดิตได้แล้ว เขาสามารถที่จะไปจำหน่ายช่องทางไหนได้บ้างไหมคะ
ก็อย่างที่บอกว่าก็คือว่าตอนนี้ก็คือว่าต้องถ้าเกิดต้องมาผ่าน process ก่อนเนาะต้องมาขึ้นทะเบียนกับรับรอง รับรองเป็นคาร์บอนเครดิตกับอบกก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้อบกก็พยายามจะมีพัฒนาเป็นแบบโชว์รูมผ่านทางเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ทางอบก ที จี โอ เองอะค่ะ ก็มีการเอ่อ ปัจจุบันมีการตั้งเครือข่าย ที ซี เอ็น เอ็น นะคะ เครือข่าย Thailand Carbon Neutral อะค่ะ ประมาณว่าเป็นเชิญชวนกลุ่มบริษัทเอกชนต่างๆนะคะ เอ่อ มาเชิญชวนให้เขาบริษัทเหล่านั้นตั้งเป้าลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มบริษัทที่ เอ่อ จะเป็นผู้ซื้อคาร์บอนเครดิตของเรานะคะ ต้องบอกว่าในปัจจุบันของเราก็อยู่ระหว่างทางพัฒนาแพลตฟอร์มอยู่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดตรงไหนตอนนี้ถ้าเกิดโครงการใดที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมีคาร์บอนเครดิตแล้วอะค่ะ ก็จะปรากฏอยู่บนเว็บไซต์ของตัว T-World ของเราอะค่ะ
ค่ะ ก็จะสามารถนำไปสู่การขายแล้วก็ได้เป็นรายได้เข้ามาอีกทางหนึ่งนะคะ